พืชนี้ดี พี่คอนเฟิร์ม
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าทางเลือกใหม่นี้จะดีหรือเปล่า แต่ตอนนี้รู้แล้ว กระชายนี้ดีพี่ confirm
พืชนี้ดีพี่ confirm กับผมป๊อกโคสวิตครับเมื่อสักครู่ครับผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปเอาหัวพันธุ์กระชายมาครับซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ที่สนับสนุนโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับมาดูว่าทำไมต้องสนับสนุนมีอะไรดีตามผมมาเลยครับผม คนไหนเป็นเจ้าของไร่ครับ
ผมครับสวัสดีครับผมประยุทธ์จำนงกุลประธานเกษตรแปลงใหญ่เจ้าของแปลงนี้ครับ
และอีกท่านหนึ่งครับชื่อ
สวัสดีค่ะศรีวรรณโฉสูงเนินค่ะเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรที่รับผิดชอบตำบลนี้ค่ะ
ทำไมถึงเลือกปลูกกระชายครับ
เพราะกระชายมันเป็นพืชทางเลือกชนิดใหม่
ปลูกกระชายใช้เวลานานไหมครับ
ก็กระชายนี้มันอยู่ทั้งหมด8 เดือน
8 เดือนแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับกินสดได้ไหม
ได้ครับเอามาต้มยำทำแกงได้หมดทีนี้ของผมผลิตเป็นน้ำกระชายเลย
ส่วนใหญ่ก็ แปรรูปเป็นน้ำก็ส่วนใหญ่แล้วทำไมพี่ถึงเลือกส่งเสริม
ครับ
กระชายครับ
กระชายนะคะ
ครับ
มันเป็นพืชที่จะต่างจากพืชชนิดอื่นคือพืชชนิดอื่นเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นพืชเชิงเดี่ยวเวลาเราปลูกชนิดเดียวเวลาเราปลูกกระชายไปแล้วเนี่ยนะคะเราสามารถปลูกพืชชนิดอื่นได้อย่างเช่นพวกพืชผักอายุสั้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วช่วงระหว่างรอเก็บผลผลิตของกระชายเราก็จะขายพืชที่เราปลูกแซมอะค่ะ
อ่าฮะ ครับ อ๋อ มีที่ดิน1 ไร่
ครับ
จะผลิต กระชายได้กี่กิโล
ก็ประมาณ 5-6 ตัน
มันตกอยู่ที่ประมาณกิโลละเท่าไหร่
ตอนนี้อยู่ที่ 31-32 บาท
ผมอยากทราบขั้นตอนในการปลูกสักนิดหนึ่งครับ
ขั้นตอนของเราก็มี 1 เตรียมดิน
เตรียมดินนี้นานไหมครับ
ก็เตรียมดิน 1 เดือน
เสร็จปุ๊บอะไรต่อครับ
ทำร่องเพื่อจะให้เป็นหลักแหล่งของที่อยู่กระชายการเก็บเกี่ยวเราจะเก็บเกี่ยวง่ายเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็นำหัวพันธุ์เนี้ยเก็บไว้ประมาณ1 เดือนแล้วก็เอามาลงแปลงปลูกได้เลย
แล้วทางสำนักงานเกษตรบ่อพลอยสนับสนุนยังไงบ้างครับ
ก็จะมีการรวมกลุ่มสมาชิกนะคะแล้วก็เข้ามาให้ความรู้เรื่องการดูแลการปลูกการรักษาแล้วก็พอเวลาเกิดปัญหาเกิดอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะเป็นตัวกลางประสานหน่วยงานต่างๆของกระทรวงเกษตรนะคะเข้ามาร่วมกันแก้ปัญหาเป็นการบูรณาการร่วมกันของในกระทรวงอะค่ะแล้วตอนนี้ของกรมส่งเสริมก็จะมีการอบรมเกษตรกรรุ่นใหม่เป็น Young Smart Farmer ค่ะเราก็จะมีการนำเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะเข้าไปอบรม
มีการช่วยเหลือทางด้านการตลาดกับเกษตรกรยังไงบ้างครับ
การตลาดก็ถ้าช่วงราคาตกต่ำนะคะเราก็จะประสานพ่อค้าที่เขาส่งออกให้เขามาดูผลผลิตของเราแล้วก็เข้ามารับซื้อค่ะ
แสดงว่า สำนักงานของพี่นิดมาช่วยเหลือด้วยใจจริงๆตอนนี้ผมเห็นแปลงปลูกแล้ว
ใช่ค่ะ
ผมอยากเห็นต้นกระชายเป็นบุญตาสักครั้งหนึ่งในชีวิตมีไหมครับพี่
มีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงปลูกแล้วใช่ไหมครับพี่ประยุทธ์ครับ
ครับ
ผมขออนุญาตดูสักนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้9เดือน
ครับ
9 เดือน หัวหนึ่งประมาณสัก เกือบครึ่งโล การดูแลรักษากระชายเนี่ย ยากไหม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากยังไง
คือเราดูแลตามขั้นตอนแล้วดูแลตามอาการของพืช
โรคเกี่ยวกับกระชายเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นโรค รากเน่าโคนเน่าคือโรคต้นเหี่ยวนี่แหละ
อ๋อนี่คือสาเหตุหลัก
ครับ
พี่วุฒิ ปลูกกระชายแล้วรายได้ดีไหมพี่
ดีครับ เพราะว่ามันในนี้กระชายมันไม่ได้ขุดทุกวันนะ
อ่าฮะ
มันหยุดได้ วันนี้ราคาไม่ดีเราก็หยุดก่อน
สรุปง่ายๆนะ กระชายเนี่ยเหมือนทองคำ ราคาขึ้นแล้วค่อยขาย
ใช่
ราคาลงเราไม่ขายก็ได้
แล้วก็เก็บไว้ได้
แล้วก็เก็บไว้ในดินเพราะว่าแบบนี้เขาถึง
ครับ
confirm ว่าเป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ ตรงนี้เป็นสถานที่คัดแยก
ครับผม
ขั้นตอนเริ่มต้นจากอะไรครับ
เริ่มต้นจากขุดในแปลงแล้วก็นำขึ้นมาล้างพอล้างเสร็จก็มาเข้าโรงคัดแยกพอคัดแยกเสร็จใส่ถุงพร้อมจำหน่าย
ใส่ถุง อีกท่านหนึ่งท่านผอ.สวัสดีครับเราเคยเจอกันแล้ว
ผมนายวันชัยวงศาผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินกาญจนบุรีครับ
ผอ.ครับผอ.มีส่วนช่วยในการส่งเสริมเกษตรกรเกี่ยวกับกระชายยังไงบ้างครับ
ครับในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินเองนะครับก็จะดูแลปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับเป็นที่ปรึกษาให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะเรื่องการใช้ประโยชน์จากดินและที่ดินให้ถูกต้องเหมาะสมตามสมรรถนะของดินแล้วก็ดินตรงไหนที่มีปัญหาเราก็จะแนะนำในการแก้ไขข้อจำกัดก่อนเบื้องต้นเนี่ยก่อนที่เกษตรกรจะทำการเกษตรนะถ้ายังไม่เคยวิเคราะห์ดินเลยนะควรจะนำตัวอย่างดินมาวิเคราะห์เกษตรกรที่สนใจโดยเฉพาะเกษตรกรมือใหม่นะเข้ามาพบกับเจ้าหน้าที่ของสถานีพัฒนาที่ดินได้ ทุกสถานีทั่วประเทศนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้การทำการเกษตรถือว่าเป็นการลงทุน
ครับ อือฮึ
หากการลงทุนที่ถูกต้องเหมาะสมจึงจะได้กำไรในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินเองเนี่ยเรามีเทคโนโลยีชีวภาพหลายอย่างที่จะช่วยเหลือให้พี่น้องเกษตรกรได้ลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ช่วยทำให้ลดสารปนเปื้อนสารพิษตกค้างในสิ่งแวดล้อมได้ด้วยแวะมาหามาปรึกษากับพวกเราเราจะได้แนะนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมให้เพื่อให้ได้กระชายที่มีคุณภาพดีแล้วก็มีปริมาณที่เราต้องการได้ด้วยครับ
อืม อืม กระชาย อ๋อ พอมีหน่วยงานดีๆเข้ามาสนับสนุนตัวพี่เองรู้สึกไงบ้างครับ
เรามีพี่เลี้ยงที่มาสนับสนุนดูแลก็ รู้สึกอุ่นใจมากกว่าเดิม
ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เขาสนใจจะปลูกกระชายพี่จะแนะนำยังไงบ้าง
อยากแนะนำให้ว่าเกษตรกรที่คิดจะทำเกษตรกรตัวจริงก็ต้องลงพื้นที่ให้ได้ผมคิดว่าเกษตรกรรุ่นใหม่น่าจะดีกว่าเกษตรกรรุ่นเก่าบางเรื่องหนึ่งวิชาการได้ทฤษฎีพอมีแต่ภาคปฏิบัติเนี่ยต้องลงพื้นที่จริงเท่านั้น
อยากรวยต้องอดทน
ครับ
อยากเก่งต้องอดทนอยากรู้ก็ต้องอดทนเพราะฉะนั้นความอดทนสำคัญที่สุด
ครับ ครับ เยี่ยม
และนี่คือน้ำกระชาย กระชายรายได้ดีมีประโยชน์ พืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ที่เกษตรกรไทยต้องรู้จักป๊อกกี้ confirm
พืชนี้ดีพี่ confirm
พืชนี้ดีพี่คอนเฟิร์ม